รอตั้งนานยังไม่มาอีก
คุณบัว
อ้าว มาพอดีเลยคุณประหลาด ทำไมถึงปล่อยให้สาวสวยน่ารักน่าชังเซ็กซี่แบบฉันนั่งรออยู่ตั้งนานนะฮะ
นี่ทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่เลย
ใช่
โอ้โหเอา3อย่างเลยเหรอครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมโอเค
เฮ้ยพูดกับประหลัดอยู่ตั้งนานไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพอดีว่าผมมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งครับผมขอถามหน่อยนะ
อ๋อค่ะ
คือ คุณบัวชื่อบัวขาวจริงๆเหรอครับ
ประหลัด ได้ค่ะเดี๋ยวให้ฉันเตะต้นกล้วยโชว์สักต้นสองต้นดีไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับแต่ผมอยากรู้จริง
โอ้ย อยากรู้
ๆครับ
เดี๋ยวบอกให้ก็ได้ค่ะคือชื่อบัวขาวมันไม่ได้มาจากชื่อนักมวยพี่บัวขาวอะไรอย่างนี้หรอกนะคะ
อ้าว
บัวขาวเนี่ยหมายความว่าดอกบัวสีขาวที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องใสน่ารักสวยเหมือนฉันเลยแบบนี้ค่ะประหลัดว่าฉันสวยเหมือนดอกบัวไหม
อ๋อ สวยครับ
จริงเหรอประหลัดประหลัดพูดอะไรอ่ะ ประหลัดบอกว่าฉันสวยเหรอ
ใช่ครับ ทางเข้าหมู่บ้านที่มีต้นไม้ดอกไม้สวยๆเลยอะครับ
ฮะ
ครับ ครับขับตรงเข้ามาเลยครับบ้านเลขที่
ตรงเข้ามา
469/2 ครับ
ถูกด้วย
ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับสวัสดีครับ
ประหลัดฉันเขินเก้อเลยนะ
อ๋อ <laughs> พอดีว่ารถโมบายเคลื่อนที่ที่ผมประสานไว้กับสำนักทะเบียนนะครับตอนนี้เขากำลังจะมาถึงแล้ว
ไม่เกี่ยวกับฉันสวยเลยเกี่ยวกับทางเข้าสวย เฮ้ย โอเคค่ะไปกันเถอะ
ครับ
เชิญค่ะประหลัด แต่ว่าฉันนี่ไม่ได้สวยอะไรเลยใช่ไหม
สวยสวยสวยก็ได้ครับ
โอเคโอเค น้ำมะลิสวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีจ้าบัว คุณประหลัดมาด้วยเหรอจ๊ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ คือคุณประหลัดกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองอะจ้ะเขาจะมาช่วยดูในเรื่องของการทำบัตรประชาชนให้
อ๋อจ้าจ้า
อืม
คุณประหลัดคะ
ครับ
คือสามีของน้ำมะลิอะค่ะเขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมาหลายปีแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยสะดวก
อืมคุณน้าสวัสดีครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ไปเรื่อยๆจ้า
เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณน้าเบื่อๆเนี่ยก็ลองทำกายภาพกล้ามเนื้อขาดูนะครับผมขยับวันละนิดวันละน้อยนะครับช่วยกันขยับขยับไปขยับมาผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับเห็นคุณบัวบอกว่าคุณน้าอยากจะได้บัตรประชาชนด้วยใช่ไหมครับ
จ้า
ใช่ครับ จะไปหาหมอก็ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ
งั้นไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่มาทำให้นะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
คุณประหลัดคะ
ครับ
ฉันว่าเจ้าหน้าที่คงมาถึงกันแล้วค่ะเดี๋ยวฉันออกไปรับให้กันแล้วกันเนาะ
งั้นฝากด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะครับ
มากันแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวคุณน้าขยับนิดนึงนะครับขยับตัวกันนิดนึงเดี๋ยวจะได้ทำบัตรกัน คุณนะครับเดี๋ยวลุกขึ้นนิดนึงครับ มา ครับถอยหลังหน่อยครับ โอเค
โอเค โอเค
ยิ้มหน่อย <laughs> ได้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณนะ
ผมจะประหลาด
<laughs> ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณประหลัดขอบใจนะบัว
ครับ
จ้าขอบคุณจ้าโห
จ้า
ครับ
คันนี้ก็มีบัตรแล้ว
<laughs> ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
มีรถโมบายเคลื่อนที่ไปทำบัตรประชาชนให้กับชาวบ้านมันก็ดีนะคะประหลัด
ครับ
มันเหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่เขาไม่สะดวกจะเคลื่อนย้าย แล้วถ้าสมมุติว่าฉันต้องการจะติดต่อรถโมบายแบบนี้ฉันจะต้องติดต่อทางไหนอะคะ
<laughs> ง่ายๆเลยครับแค่โทรไปที่ call center นะครับผม1548 และก็ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราสามารถไปที่อำเภอแล้วก็เทศบาลได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนกรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเราก็ไปที่สำนักงานเขตไปได้ทุกวันด้วยนะครับในเวลาที่เปิดทำการครับผม
ดีเลยค่ะ
เอ๊ะแล้วคุณบัวจะไปไหนต่อครับ
ว่าจะกลับบ้านค่ะไปซ้อมมวยเผื่อโดนแซวอีก
อุ้ย ไม่ใช่แล้วก็ได้ครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
คุณบัวขาวครับ
ไอ้
<laughs> ลืมครับ